ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับที่เป็นเพื่อนกับผมนะครับบนโลกโซเชียลไม่ไม่ว่าจะเป็นบน YouTube และ TikTok นะครับ รวมถึง Facebook ด้วยนะ โอเค วันนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันนะฮะดีๆ มานำเสนอกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังอีกแล้วนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้มีชื่อว่า Buz Buz นี้มีไว้ทำอะไร มีเอาไว้สำหรับนะฮะ เป็นเรียกง่ายๆ คล้ายๆเหมือน Walkie Talkie เนาะหรือว่าถ้าผมมาผมใหม่ก็คล้ายๆเหมือนแอปพลิเคชันพวก พี ที ที Push to Talk อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Zello หรือว่า True Push to Talk เนาะที่เขามีให้บริการกันนะครับ Buzz นี่ก็เช่นกัน แล้วความพิเศษของแอปพลิเคชันตัวนี้คือ เราสามารถที่จะโทรหาเพื่อนสมาชิกที่ใช้ Buzz ด้วยกันได้เลยนะครับ เป็นทั้ง Push to Talk ด้วยและเป็นทั้งนะฮะในการโทรหากันได้ด้วยนะครับ ข้อดีของเขาดีขนาดนี้แล้ว เราจะไม่ไปโหลดมาใช้ได้อย่างไรนะครับ ถ้างั้นเราก็ไปกันเลยครับ ผมจะขอสาธิตนะฮะ ตอนนี้ผมใช้เป็น Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสี่ ห้าจี เนาะ แล้วก็ใช้ Google Talkback เป็น Android นะ เวอร์ชัน สิบสี่ One ยู ไอ หกจุดศูนย์ นะครับ ว่าแล้วก็ไปที่ Play Store กันเลยครับ
Play Store หนึ่ง
ปึ๊บ
Play Store
เดี๋ยวขอเร่งเสียงก่อน
ค้นหาด้วยสีค้นหา Google ค้นหาแอร์และเกม
ค้นหา
English Query แสดงแล้วกำลังแสดงแป้นพิมพ์ซัมซังกำลังแสดงการแนะนำการค้นหา
อ่า พิมพ์ตามผมนะฮะทีละตัวนะครับ B Bravo
A B B
K U Uniform
I U U แสดงรายการที่หนึ่งถึงสี่จากเก้า
Z Zulu นะฮะ
C X Z Z
อ่า เมื่อพิมพ์ได้ตามนี้แล้ว อักษรมีแค่สามตัวเองนะก็แตะที่ปุ่มค้นหาเลยครับ
ถอยหลัง ค้นหา ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว Play Store
โอเค แล้วก็ปัดมาฮะ
Buzz ค้นหา ค้นหาด้วย เลือกไว้ ได้รับ เกี่ยวกับ ได้รับการสนับสนุน เกี่ยวกับโฆษณานี้ Buzz ง่ายต่อการสื่อสาร Buzz เทคโนโลยี สังคม เชื่อมต่อทันที การให้ดาว สี่จุดหก ดาวน์โหลดแล้วกว่า ห้า ล้าน ครั้ง ประเภท สิบสอง บวก
โอเค เขาบอกว่า Buzz เนี่ย ง่ายต่อการสื่อสารเนาะ แล้วก็การให้ดาวเนาะ มีคนดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ย โอ้ เยอะเหมือนกันเนาะ ดาวน์โหลดมาใช้กัน ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคนที่ทำงานขับรถต่างๆเนาะ เพราะว่า Buzz นี่ง่ายต่อการสื่อสาร เวลาคนที่ขับรถเนี่ย ไม่สะดวกต่อการพิมพ์หรือแชทอะไรเงี้ย หรือว่าบรรดาพวกไรเดอร์นะ กลุ่มต่างๆเนาะ ที่เขาใช้กันนะ โอเค พวกเราก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้นะ โอเค ก็ปัดไปครับ
ติดตั้ง
ปัดไปหาเขาติดตั้งนะ เดิมทีเนี่ยผมเคยติดตั้งมาแล้วแหละ แต่ว่าผมก็จะมาทำตามเพื่อนๆนะ ก็เลยนะ ลบทิ้งแล้วก็ติดตั้งใหม่ครับ
Google Play Store ขนาดแอปดาวน์โหลด Buzz ง่ายต่อการสื่อสาร ขนาดแอป สี่สิบสอง เมกะไบต์
โอเค เขาพอดีผมไปเปิดสิทธิ์ในการใช้งานนะ เวลาถ้าใช้อุปกรณ์มือถือเนี่ยก็ มันก็จะต้องถามอย่างนี้เนาะ ก็คือ การการใช้ข้อมูลอินเทอร์เน็ตเกินนะ
เดี๋ยวนี้เลย ผ่านเครือ เมื่อใช้ เดี๋ยวนี้เลย ผ่านเครือข่ายใดก็ได้ อาจมีค่าเมื่อใช้ Wi-Fi ได้ ไม่ได้เลือก ตกลง จุลภาคไปอยู่ในรายการ
อ่ะผมก็จะปัดมาที่ตกลงนะ เพราะถ้าจะไปใช้
Play Store
Wi-Fi นี่ก็ขี้เกียจไปใช้นะ โอเค ก็ดาวน์โหลดมาฮะ ก็ขนาดก็จะประมาณ สี่สิบ สิบ สี่สิบ ประมาณ สี่สิบสอง เมกเนาะ โอเค บัต ง่ายต่อการสื่อสารนะครับ จะพาไปดาวน์โหลดเพื่อติดตั้ง และเดี๋ยวก็จะพาเข้าไปนะ ตั้งค่าเลยนะครับ จะช้าหรือจะเร็วนะก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ท่านผู้ชม ว่าอินเทอร์เน็ตของเราจะเร็วจะช้าขนาดไหนนะครับ นี่ขอดาวน์โหลดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ละนะฮะ <coughs> อืม สามสิบ เอ๊ะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละนะฮะ สี่สิบหก ละนะครับ ก็ เห็นเขารีวิวกันนะ หลายช่องนะ ผมก็เลยนะ ลอง รีวิวกับเขาดูบ้างนะครับ เดี๋ยว เราจะไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จเลยดีกว่านะฮะ มันจะได้ไม่เสียเวลา
พักจุลภาคหน้าต่างซัมซุงแคป
โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วแหละนะ ตอนนี้ก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ละครับ ก็กำลังติดตั้งนะครับ ก็จะอยู่ที่ความช้าเร็วเนี่ย ก็จะอยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเนาะ เราก็ปัดมา
หยุด พักหยุดศูนย์หกสิบนะบัสค้นค้นหาเลือกไว้ได้รับบัสง่ายเปิด
อ่ะ เปิดเลยครับ double tap เข้าไป
บัสบัส
โอเค ทีนี้ <coughs> เมื่อเปิดแล้ว เขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้
บัสยินดีต้อนรับสู่
ยินดีต้อนรับสู่ Buzz นะครับ
บัส การแชทเสียงที่ใช้งานง่ายในขณะเดินทาง
ก็คือการ แชทเสียงนะ ที่ใช้งานง่ายในขณะเดินทาง เช่น คนที่เขาขับรถหรือว่าเป็นไรเดอร์ต่างๆนะ อ่า ก็
การดำเนินการต่อหมายถึงคุณยอมรับข้อตกลงผู้ใช้งานนโยบายความเป็นส่วนตัว
เขาบอกว่าการดำรงการดำเนินงาน ต่อไปนี้นะ หมายถึง คุณยอมรับข้อตกลงในการใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้
เริ่มต้นใช้งาน
อ่ะ เริ่มต้นใช้งานนะฮะ เริ่มต้นใช้งานตรงนี้ เรา double tap เข้าไปจะไม่มีผลนะครับ เราต้องปัดมา ให้มันดังปั๊กนะฮะ กด
เริ่มการดำเนินการต่อหมายถึงคุณยอมรับข้อตกลงผู้ใช้งาน
กดฟังใหม่ การดำเนินการต่ออะไรตรงนี้
นโยบายความเป็นส่วนตัว
เราก็ปัดมา
เริ่มต้นใช้งาน
เริ่มต้นใช้งานนี่เราจะเคาะตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันจะไม่ activate มันจะไม่ไอ้นั่นให้ เราต้องปัดมาที่ ที่มันจะเป็นนะฮะ ลูกศรสีดำในวงกลมสีเขียวครับ เรา double tap เข้าไป เออ
แสดงแป้นพิมพ์หมายเลขโทรศัพท์จุลภาคหลังแก้ไข
อ่าเมื่อ
กำลังแสดงแป้น พิมพ์ซัมซุง
double tap เสร็จแล้วปุ๊บ เขาก็จะเด้งให้เรานะ ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมก็จะใส่เบอร์ที่ใช้อยู่นี่นะ
แปดศูนย์ศูนย์ แปด ห้าห้า แปดศูนย์ศูนย์ แปดเก้าเก้า ห้า สองสองสองสาม สามห้าหกหกห้าหกหก ห้าแปด แปด
แล้วก็
หก เรียบร้อย
แล้วก็ปัดไปหาคำว่าเรียบร้อยเลยครับ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว ส่งรหัสแล้ว แสดงแป้นพิมพ์ กำลังแก้ไข กำลังแสดง แป้นพิมพ์ ซ้ำซ้ำซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว สี่ทับสี่
ก็ทีนี้ เขาจะส่งรหัสมา เขาก็จะออกกรอกให้เราอัตโนมัติเลยนะ เหมือนเราใช้พวกแอปพลิเคชัน ไลน์ ตอนเราลงทะเบียน ไลน์ อะไรเนี่ย ก็จะส่งรหัส โอ ที พี มาที่เบอร์เราเนาะ ถ้าเราใช้เบอร์นะ เบอร์เดียวกับที่เราลงทะเบียน Buzz ไว้ เขาก็จะ auto กรอกให้อัตโนมัติเลยนะครับ นี้เราก็ปัดมา
ต่อไปเป็นการตั้งค่าสิทธิ์บางอย่าง
ต่อไปเป็นการตั้งค่าสิทธิ์บางอย่างนะ เขาก็จะมีการเข้าถึง
การอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ต่อไปนี้จะช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์การใช้งานของ Buzz ที่ดีที่สุด เราให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัววันเปอร์เซ็นต์การรักษาความปลอดภัยที่ Buzz ดูขั้นตอนการทำงาน
เขาก็บอกว่าการอนุญาตต่อไปนี้จะเป็นการให้สิทธิ์การใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพของ Buzz เนาะ ก็จะมีสิทธิ์ที่เราให้เขาเข้าใช้งานได้คือ
การเข้าถึงผู้ติดต่อ
การเข้าถึงผู้ติดผู้ติดต่อก็คือเข้าถึงเบอร์โทรศัพท์ของ อ่าคนที่เราเมมเอาไว้เนาะ คือ Buzz เนี่ย แอปพลิเคชัน Buzz เนี่ย เขาจะเป็นการนะ เพิ่มเพื่อนหรือเพิ่ม user เนี่ยด้วยหมายเลขโทรศัพท์ อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นว่า เขาสามารถที่จะโทรหาเพื่อนหรือสมาชิกที่ใช้ Buzz เนี่ย ผ่านแอปได้เลยนะครับ อ่า ผ่านแอปพลิเคชันได้เลย โดยที่เราไม่ต้องออกไปที่แอปพลิเคชันโทรศัพท์แต่อย่างใด ผิดกับแอปพลิเคชัน Push to Talk อื่นๆที่เราจะต้องออกไปที่แอปพลิเคชันโทรศัพท์ แล้วเราก็ต้องไปเลือกการโทรเลือกเบอร์เขา แต่ Buzz นี่ไม่ต้องเลยนะ Buzz นี่ก็คือเราสามารถที่จะโทรหานะฮะ โทรหาคนที่เรานะเพิ่มเขาเป็นเพื่อนได้ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะโทรผ่านกลุ่มได้ป่ะนะ เออ ตอนนี้การอนุญาตนะ รายชื่อการเข้าถึงของผู้ติดต่อ หรือว่า อ่า เบอร์ที่เราเมมไว้แล้วก็ปัดมา
การเข้าถึงไมโครโฟน
การเข้าถึงไมโครโฟนเวลาเราคุยหรือสนทนาเราบันทึกเสียงเนาะ ส่งไปให้ปลายทางเนาะ อ่า ก็ต้องอนุญาตไว้
ได้รับการแจ้งเตือน
ได้รับการแจ้งเตือนอย่างเช่นเขา <coughs> มีนายเอเนี่ยเขาขอเราเป็นเพื่อนเนาะ อ่า เขาก็จะส่งการแจ้งเตือนมา เราก็เปิดเอาไว้อนุญาตไว้
ดำเนินการในพื้นหลัง
ดำเนินการในพื้นหลังเช่น มันจะมีแอปพลิเคชัน Buzz เนี่ย เพื่อมาขึ้นมาในพื้นหลังตอนที่เรานะกลับมาหน้าหลักแล้ว Buzz ก็จะยังทำงานอยู่ในพื้นหลังอะไรตรงนี้ แล้วก็อนุญาตไว้ก็ได้ หรือจะปิดก็ได้นะครับ แต่ผมว่าปิดไว้ แต่ผมว่าแล้วแต่นะ แล้วแต่ท่านผู้ฟังนะท่านผู้ชม แต่ถ้าอยากจะติดต่อตลอดก็นะ ก็ อ่าเปิดไว้ก็ได้นะแต่ว่าอาจจะเปลืองแบตหน่อยนึงนะครับก็ มันก็ต้องมีแบบได้อย่างหรือเสียอย่างเนาะก็อ่าปัดไป
ต่อไป
อ่ามาก็ต่อไปครับ เดี๋ยวก็นะครับ
คำขอสิทธิ์ อนุญาตให้ Buzz บันทึกเสียงไหม
อ่าอนุญาตให้ Buzz บันทึกเสียงไหมนะฮะ เราก็ต้องอนุญาตเนาะเพราะว่าเวลาเรา จะคุยกับปลายทางเราก็ต้อง กดปุ่ม พี ที ที นะเพื่อนะ เพื่อใช้งาน ก็อนุญาตไป
อนุญาตให้ Buzz เข้าถึงรายชื่อติดต่อไหม
อ่าอนุญาตให้ Buzz เข้าถึงรายชื่อติดต่อไหมนะก็รายชื่อติดต่อที่อยู่ในโทรศัพท์เราเนี่ยแหละเวลาเราจะเพิ่มเขาเป็นเพื่อนเนาะครับอืม
อนุญาตให้ Buzz ส่งการแจ้งเตือนถึงคุณไหม
อนุญาตให้ Buzz ส่งการแจ้งเตือนถึงคุณไหมนะ ก็เวลาเขา มีคนเขาจะเพิ่มเราเป็นเพื่อนเนี่ยเราก็ รับการแจ้งเตือนจากแอปตัวนี้ได้นะครับเราก็จะไปทำไป
ปรับแต่งการใช้แบตเตอรี่ Buzz จะสามารถทำงานในพื้นหลัง การใช้พลังงานแบตเตอรี่จะไม่ถูกจำกัด
การใช้พลังงานแบตเตอรี่จะไม่ถูกจำกัดนะจะไม่ถูกจำกัดคือหมายความว่า คุณมีแบตกี่เปอร์เซ็นต์นะ Buzz ก็จะใช้งานตามนั้น ก็อาจจะมีการเปลืองแบตได้ บ้างนะครับ ก็ได้อย่างก็ต้องมีเสียอย่างนะเพราะว่า เราได้ความสนุกมาแต่ว่า ก็ต้องแลกด้วยการสิ้นเปลืองพลังงาน นะ เพราะว่าหลักเศรษฐศาสตร์เขาบอกเอาไว้นะครับเนาะว่าได้อย่างก็ต้องมีเสียอย่างเราก็
ปฏิเสธ อนุญาต
อ่าผมว่าผมจะ ปฏิเสธไว้ก่อนดีกว่า
ปฏิเสธ Buzz แสดงรายการที่ คุณยังสามารถส่งข้อความเสียงได้เมื่อแอปพลิเคชันถูกย่อขนาดลง คุณยังสามารถส่งข้อความเสียงได้เมื่อแอปพลิเคชันถูกย่อขนาดลง ลองใช้ ค้นหา ค้นหา ลองใช้ ลองใช้ Buzz Overlay ไม่ขอบคุณ Buzz
เราไม่ใช้ดีกว่า จะได้ไม่ต้องนะฮะ
สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาธาตุยา
อ่าอันนี้ผมสร้างกลุ่มไปแล้วนะโอเคก็จะเป็นแนวนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปสำรวจทีละเมนูเลยนะครับ
พัก
โอเคครับก็เมื่อเราเปิดเข้ามาในแอป Buzz แล้วนะครับ ผมจะพาไปสำรวจเมื่อกี้นี้พอดี มีสายเข้าก็เลยต้องคุยธุระก่อนนะ โอเคครับ ก็จะพามาปัดดูทีละรายการเลย
วิดีโอวาดย่อจุดตอนนี้ พักจุลภาคหน้าต่าง Samsung Capture วิดีโอเซลฟี่ วิดีโอเซลฟี่
เดี๋ยวจะไล่ตัวนี้ออกมาก่อน
หน้าต่าง
ตรงนี้จะเป็นรูปโปรไฟล์ จะไม่มีพูดอะไรนะ
เพิ่มจุลภาคหยุดสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาเพิ่ม
มีปุ่มเพิ่ม
สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาหนึ่งโอเลสามพันแปดร้อยสี่สิบหก
อ่า ผมจะแชทกับโอเล่ก็คือเครื่องผมเนาะ ก็
บัสบัส
แชทกับ เอ ไอ ได้ด้วยนะฮะ โอเค
กดเพื่อพูดจุดไม่มีป้ายกำกับค้นหาค้นหาไม่มีป้ายกำกับกดเพื่อพูด
เรามาหาปุ่มกดเพื่อพูดนะครับ ก็เดี๋ยวปัญหาก็ไป ฮัลโหลฮัลโหล
ปล่อยเพื่อส่งแสดงรายการที่หนึ่งถึงสี่จากสิบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ Buz ช่วยเหลือหรือสอนได้ไหมครับ
โอเค สมมติว่าเรา
อยู่ในรายการ
เราไม่อยากจะคุยกับไอ้นี่แล้ว
กลับจุดบัส
เราไม่อยากจะคุยกับไอ้นี่
สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาธาตุหนึ่งโอเลสาม
อ่า ผมจะมาคุยกับโอเล่เนาะ
แสดงรายการกดเพื่อพูดจุลภาคไม่อยู่ในรายการปล่อยเพื่อส่งแสดงรายการที่หนึ่งถึงสี่จากสี่
ก็เดี๋ยวมาถ่ายเข้าไป ก็ปล่อยเพื่อส่งนะ
ปล่อยเพื่อส่งแสดงรายการที่หนึ่งถึงสี่จากสี่
ครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะสำหรับนะการใช้งาน Application Buz นะครับ ก็สามารถที่จะ ทีนี้เราจะมาเพิ่มสมาชิก อ่า ให้สังเกตปุ่มบนขวามือนะ
หน้าต่างบัส
มันพอเข้ามาทีนี้มันจะไม่พูดอะไรละเนาะ เราจะต้องนะครับ
กำลังชาร์จแบตเตอรี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า หาแถบสถานะให้เจอนะฮะ แล้วก็ลากนิ้วลงมา
หน้าต่างบัส
มันจะบอกหน้าต่างบัสเนาะ
กำลังชาร์จแบตเตอรี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จุลภาคหน้าต่างยูไอขอบหน้าต่างบัส
โอเคแล้วก็ลากลากลากต่างมา นะมามาเจอคำว่าหน้าต่างบัส
กำลังชาร์จแบตเตอรี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์หน้าต่างบัส
อ่า เจอหน้าต่างบัส แต่ไม่ถ่ายเข้าไป
กำลังโหลดแสดงรายการบัสเพิ่มหรือค้นหาเพื่อน
อ่า ตรงนี้จะเป็นเมนูเพิ่มหรือค้นหาเพื่อนนะ ที่เป็นหน้าต่าง ที่บอกหน้าต่างไงนะ
เพิ่มเพื่อนจุลภาคอยู่ในรายการ
มีเพิ่มเพื่อน
สร้างกลุ่ม
มีสร้างกลุ่ม
แชทกับตัวละคร เอ ไอ
แชทกับตัวละคร เอ ไอ
คำขอ
คำขอ
ไม่มีป้ายกำกับหยุดจุลภาคไม่อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวผมจะ
วิดีโอเซล
จะเลื่อน
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกวิดีโอเซลฟี่สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนวิดีโอเซลฟี่จุล แสดงรายการที่สามถึงสิบสี่จากเจ็ดปิดทอกอัพอยู่
จะลากไอ้ที่ขึ้นไปนะฮะตัวบันทึกหน้าจอ
เปิดทอกอัพบัส โอเลสามพันแปดร้อยกลุ่มสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอน ปอนมุมสบาย ปอนกอดจักรพันธ์บัวถก ปอนครูชิดบัวถก ปอนครูชิดบัวถกหก ปอนครูชิดบัวถกปอนครูทวีพร ปอนครูประทีปสู ปอนครูวิโรธปอนครูสุทน ปอนคุณหนึ่งลูกค้าบัวถกหกเก้า
อันนี้ก็เป็นไอ้นี่เป็นรายชื่อสมาชิกนะ
กลับ หน้าสองจากสาม
ที่เราจะเชิญเขาเข้ามา แต่ว่าผมจะไม่เชิญนะ ถ้าใครอยากเข้ามาก็ ก็
กดเพื่อพูดจุลภาค
จะก็จะเป็นแนวนี้นะสำหรับการ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับสำหรับการใช้งาน Application Buz นะครับ สงสัยอะไรก็ สามารถที่จะ สอบถามผมได้นะครับเนาะแล้วก็ชื่อผมก็ชื่อพิษณุนาควลีนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับสำหรับการใช้งาน Application Buz นะครับ สงสัยอะไรก็ สามารถที่จะ สอบถามผมได้นะครับนะแล้วก็ชื่อผมก็ชื่อพิษณุนาควลีนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
หยุดจุลภาค